สบายดีพี่น้อง
สิพาได้ไปไสสองอ้ายน้อง
หาหน่อไม้
ไป สบายดีเบิดสุผู้สุคนนะจ้า ไปทางพี้ พี้ น้องต้อยพาลูกลงไปเอาหน่อไม้ ไปเบิ่งหาหน่อไม้เนาะจ้า เพราะว่าโฮงเฮียนบ่ได้ไป หาหน่อไม้มาแกงแลง ไปย่างไปเลย คอยได้ ตกได้ ฝนตกเมื่อคืนนี่พี่น้อง น้ำนาก็มีแน่ บ่แม่นหมาบักหลาย ไปเลย ไปทางพี้ คอยเลย ล้มนะ มีแต่ใส่แล่นอย่างเดียว ใครอยู่คะนาใหญ่พี่น้อง คะนาน้อยแล้วตกคะนา หั้นเด้ เปื้อนเครื่องหั้นนะ ลุกขึ้น หมาก็บ้าเข้า ไปทางพี้ ไปเด้อ ไปหาหน่อไม้นำกันเด้อจ้า ห้วยเด้อนี่พี่น้อง ย่างไปพี้ พี้ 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 ลงเลย มีลงอีก ไป ค่อยย่าง มันสิล้ม หมากลิ้นไหม้เด้อพี่น้อง มีสองต้นนี่แหละ อยู่นาน้องต้อย แม่บอกมาเอาอยู่ แต่ว่าน้องต้อยบ่ได้ลงมาเอา มันสูงพี่น้องเอ้ย แม่นบ่ได้ ลอดหัวเด้อพี่น้อง ไป ตอนนี้เฮาก็มาฮอดกอหน่อไม้เด้อพี่น้อง เด้หน่อไม้สองหน่อ เดี๋ยวน้องต้อยก็สิเอาเด้อจ้า โอ้ย เอายากเถอะเด้อเนาะ เบิ่งสิเอาก่อน เด้หน่อไม้นี่นะพี่น้อง น้องต้อยก็เห็นนี่แล้ว กอเดียวหลายหน่อขนาดเลยพุ้นนะ เดี๋ยวเฮาก็สิเอา พุ้นนะ หน่อทางเทิงกับพี่น้อง หน่อไม้อยู่นาเด้อ กออันสองกอ แต่ว่าพุ้นทางในพุ้นก็มี เดี๋ยวน้องต้อยก็สิเอาเด้อจ้า เพราะว่าบ่มีคนจับกล้อง มากับเด็กน้อย แล้วเฮาก็สิมาเอาทางนี้เนาะพี่น้อง หน่อไม้เด้อ แล้วก็สิเป็นหน่อต่ำมันอยู่ลุ่มนี่ แล้วเฮาก็สิจิ้มเอาเนาะ ก็สิเอาตัวหน่อใหญ่มันบัดนี้ หน่อใหญ่อยู่ทางใน หน้าทางสิเอายากแหน่นิดนึงพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็หน่อไม้อีกแล้วพี่น้อง น้องต้อยย้ายมากอใหม่เด้อจ้า หน่อไม้มีสองกอ แต่ว่าออกหลายหลาย บัดนี้น้องต้อยก็สิเอากันเด้อ เมื่อกี้เพิ่นหักหน่อไม้พี่น้อง หน่อไม้ก็อยู่ในเพิ่นเด้อพี่น้อง น้องต้อยก็สิเข้าหักเอา เอามีดจิ้มเอานะ ก็หน่อยาวพี่น้อง เพิ่นยาวยาว ทางเทิงพุ้น นั่นสองไอ้น้องสิเพิ่นกะ ใช้ไผหักหน่อไม้กินนี่ เกียนหักหน่อไม้พี่น้องพุ้น หน่อยาวๆ
หน่อใหญ่ตัวนั้นก็มีซอ
โอ้ หน่อใหญ่หลายอีก แม่สิเอาเด้อ ตอนนี้น้องต้อยก็แกงหน่อไม้เด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อจ้า แกงหน่อไม้แซ่บๆเด้อจ้า มาเด้อ FC ทุกคนเด้อจ้า สบายดีพี่น้อง
กินแกงหน่อไม้เด้อ
กินแกงหน่อไม้แล้วแลง มื้อนี้ไปหาหน่อไม้ตอน ก็กินกับข้าวเหนียว คันทอกก็กินกับข้าวเจ้า เด็กน้อยค่ะบ่กินเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ว่า
อิ่มเนาะ
อิ่มบ่ยาก แกงใส่หมากอึ สีสันมันก็เลยเหลืองๆหน่อยนึง
แซ่บ
มันเนาะ
กินกับข้าวเจ้าตามแต่ไม่มาก มาเด้อ FC ทุกคนนะจ้า แกงหน่อไม้นะจ้า ครับครับ ผักอันยังบุญแบบลืมชื่อละ ผักมัน อัน หัวผัก กลิ่นมันสิออก คือผักสะแงงนี่พี่น้อง เราเอาไปกินกับปิ้งนั่นปิ้งนี่เนาะพี่น้อง กับแกงหน่อไม้มันจะกลิ่นคือผักสะแงง แต่ว่าน้องเต้ยลืมแล้ว ผักอีหยังนะ นี่บ่
น่ะ
นะ กลิ่นมันคือผักสะแงง แซ่บ <coughs> มัน เท่าลีขึ้นเนาะ ขึ้นจากเฮือนไวมันนี่ ไปกินอันข้าวเม่าเฮือนเอ้ยอึ้ง เพิ่นอิ่ม ขึ้นนอน เพิ่นก็เลยบ่อยากนะ มื้อวันศุกร์น้องต้อยก็สิขึ้นเมือเวียงจันทน์นะพี่น้อง ขึ้นไปหาหมู่ แล้วก็ขึ้นไปซอกเฮ็ดเวียก เพราะว่าเงินเฮากับรายจ่ายมันหลาย ครอบครัว ข้าวเฮาก็ต้องซื้อ น้ำเฮาก็ต้องซื้อ มันก็อาศัยแต่เงินยูทูบกะ มันก็บ่พอใช้ คือเห็นหั้นแหละพี่น้อง มันกะได้อยู่กับบ่หลาย พอได้แต่ซื้อเล็กๆน้อยๆ แต่เฮามาซื้อหั้นนี่มันก็บ่พอพี่น้อง กินแต่ละมื้อ ลูกเด้ ซื้อหั้นซื้อนี่ ข้าวกับสอบละ
พันปลาย
2,000 ละ สอบหนึ่ง 50 โล 400,000 ปลายละ 50 โล ข้าวน้ำก็แพงพี่น้องเอ้ย จักมาเสียค่าหั้นค่านี่ ภาระหลาย น้องต้อยก็ทั้งงวดรถแน่ หลายอย่าง ก็ต้องจำเป็นได้ไปหาเงิน ลูกกะสิให้เอ้ยไปฮับไปส่งกับเกดขันทอง เพิ่นกับมีรถถีบไปเองแล้วพี่น้องเอ้ย น้องต้อยกะสิเดินทางวันศุกร์ น้องต้อยก็ไปแล้วตอนเช้าวันศุกร์ แต่ว่าสิขึ้นไปหาหมู่ เพราะว่าน้องต้อยมีหมู่อยู่เวียงจันทน์ กะสิขึ้นไปพุ้นแหละ กะจักสิเฮ็ดเวียกหยัง น้องต้อยก็ยังบ่ฮู้ แต่ว่าขึ้นไปหาหมู่ก่อน
หาซอกเวียก
งานหยังก็เฮ็ด แค่ได้เงินเล็กๆน้อยก็เอาเนาะ ดีกว่าเฮานั่งล้าๆ เฮ็ดนี่ไปนำ แต่ว่าน้องต้อยก็บ่ได้เลิกว่าเฮ็ดยูทูบ น้องต้อยก็บ่ทันได้เลิกเด้อ น้องต้อยก็เฮ็ดคือเก่า แต่เฮ็ดมันก็คือเห็นนั่นแหละพี่น้อง ได้มันก็บ่หลาย คือว่าเงินเดือนน้องต้อยได้เมื่อกี้นี้ก็ได้แค่ 4,000 ปลายพี่น้อง 4,000 ปลาย มาซื้อหั้นซื้อนี่ก็หมดแล้วพี่น้อง เดือนนี้ก็ เพราะว่ามันตัดวิกแล้วเนาะพี่น้อง เดือนนี้ก็สิได้อยู่หมู่ 3,000 นี่แหละพี่น้อง คันได้ เพราะว่าคลิปน้องต้อยมันก็บ่ค่อยพุ่งเนาะ มาเด้อ แซ่บๆ กันเด้อจ้า กินข้าวแลง น้องต้อยก็อุกใจ หลายอย่างพี่น้องเอ้ย ครอบครัวไผบ่ฮู้กะนั่นเนาะ บ่มีคนหา ถ้าน้องต้อยบ่หา ไผสิหาให้ใช้พี่น้อง
บ่มีเวียก บ่มีเวียกเฮ็ดพี่น้อง หาเฮ็ดในเวียกในบ้านก็บ่มี
คนเวียงจันทน์แล้วก็เมืองใหญ่พี่น้อง
เมืองใหญ่
ถ้าได้มีกะ น้องต้อยก็ไปลงมา ถ้าได้เฮ็ดเวียก ถ้าบ่ได้มีเวียก น้องต้อยก็ลบมา
คลิปอยู่พุ้นละ
เอาลบลงมาคือเก่า หาเงินพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ต้อยก็ลาไปก่อนนะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามน้องต้อย คำม่วนจ้า คลิปนี้ต้อยก็ขอบคุณ FC ทุกคน ทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์นะจ้า ที่ให้กำลังใจน้องต้อย ต้อยขอบคุณนะจ้า
สบายดี บาย